ความแตกต่างที่พี่เน้นล่ะในแต่ละระดับอะอย่างเช่นมหาลัย ลีกหรือว่าแบบในทีมโรงเรียนอย่างเงี้ยครับพี่มีจุดเน้นอะไรบ้างอะที่แบบ ที่มันต่างกันอะ
เอา เอาจากอันนี้ก่อนดีกว่าหมายถึงว่าพี่ให้ความหมายของนั้นในมุมมองของพี่นะ
อาได้ครับได้พี่ได้เลย
คือ เด็กเล็กอะเด็กเล็ก
ครับ
ในช่วงมันมีในช่วงอายุของมันอะพี่ทำตั้งแต่เด็ก6 ขวบถึงเด็กถึงอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเด็กแต่ละช่วงมันมีความยากความง่ายที่แตกต่างกัน
อืมครับ
เพราะว่าเด็กเด็กเล็กๆเลยอะ เราสอน Academy อะความคาดหวังของผู้ปกครองคือหนึ่งทักษะเลยอันดับแรกเขาจะเน้นเรื่องทักษะการรับบอลส่งการส่งเทคนิคพวกเนี้ย
ครับครับ
แต่เราก็คือบางคนก็ไม่เข้าใจว่าเทคนิคทำรับบอลส่งบอลส่งบอลรับบอลส่งบอลเลี้ยงบอลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองไปว่า เฮ้ยสอนยังไงให้ลูกเขามีประสิทธิภาพในการเรียนรู้
อืม
ใช่ไหมเราก็
ครับ
บางคนก็บอกให้ทำเทคนิคเราก็ให้เขาแปลบอลส่งบอลตลอดเนี่ยแต่ว่าจะมีไม่กี่คนหรอกที่จะเข้าใจเรื่องเราสร้างปฏิกิริยาการรับรู้ของเขา
อาครับครับ
เราสร้างทักษะการเคลื่อนไหวอย่าง coordination อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราสร้างปฏิกิริยากับลูกฟุตบอลเลี้ยงข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าในคือผู้ปกครองอ่ะจะเป็นคนที่ตอบ
อืม
feedback ของเราได้มากที่สุด
ครับ
เพราะว่า
อืม
ถ้าเราทำเด็กเล็กแล้วอ่ะเราสามารถพัฒนาลูกเขาได้จริงๆนะหมายถึงว่าเด็กเล็กอ่ะ6 ขวบถึง 12 ขวบจริงๆอ่ะ
ครับ
คือมันเป็นช่วงที่ คือเอาจริงๆอ่ะพี่ตอบแบบพูดจริงๆนะมันเป็นช่วงที่เราหาเงินได้มากที่สุดอ่ะช่วงอายุนี้นะ
อืม
สมมติว่าเราทำงานโค้ชอ่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราทำดีในช่วงเนี้ยผู้ปกครองมีเท่าไหร่ก็พร้อมจ่าย
ครับ
ไอ้พูดถึงในแง่ของธุรกิจนะ
ครับครับ
แล้วผมว่าคนที่มีความรู้เจาะจงในด้านเนี้ยน้อยด้วยนะพี่สำหรับบอลเด็กนะ
ใช่
เรื่องการพื้นฐานเนี่ยที่ผมรู้สึกมาแบบด้วย
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะฟุตบอลอาจจะ มีบ้างแล้วแหละแต่ถ้าฟุตซอลจริงๆอะผมว่ามันก็ยังน้อยมากอะพี่หรือมันจริงๆมันก็ดัดแปลงกันได้นะแต่ว่าก็ยังน้อยนะที่แบบ
ใช่ครับ ใช่เพราะ
จะ เรื่องของการ พัฒนาเด็กของจริงๆเลยอะ ใช่พี่มัน
ใช่เพราะว่า
อืม
คือในมุมของพี่นะคือมันอยู่ที่ความอดทนของตัวโค้ชไง
ใช่ครับ
ว่าเรามองเขาออกไหมบางคนน่ะ จัดเราดูแค่การเคลื่อนไหวร่างกายของเขาพวก coordination เนี่ยเราก็จะมองออกเลยว่าเขามีพรสวรรค์ในการเล่นแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าบางคนก็มองข้าม <chuckles> มองข้ามในเรื่องจัดแขนจัดขาจัดมันก็มีหลายๆคนน่ะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอาชีพก็เคลื่อนไหวก็ยังไม่สวยงาม
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ถูกสร้างตั้งแต่เด็กเล็กไง
อืม
ครับ
พอโตมาเขาก็จะ pass บอลเลย pass บอลแขนเขินก็สะบัดออกเอวสะบัดออกหน้าขาเปิดให้เต็มที่อะไรเงี้ย
อ๋อ <chuckles> ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เรามีปัญหานะหมายถึงว่าตอนเนี้ยถ้าเราพูดถึงในแง่ของฟุตซอลอย่างเดียวนะ
อืม ครับ
เด็กเล็กเราอะมีเทคนิคที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบไง
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับมันแต่ว่าคือหมายถึงว่าการสร้างนะงานสร้างอะมันไม่เหมือนกับงานที่เราต้องมานั่งทำเทคนิคไง
ครับ
ใช่มันก็เลยทำมันก็อยู่ที่เราเองอะว่าเราจะสร้างแบบไหนในช่วงของเด็ก6ขวบถึง12ขวบ